อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด การบ่มเพาะก็เหมือนมือ หลังจากผ่านสิบลมหายใจ อักขระสายฟ้ารอบหวังหลินจึงส่องประกายเจิดจ้ารวมถึงเพลิงจากการตื่นครั้งที่สี่ด้วย ราชันแห่งแดนสวรรค์โบราณเกี่ยวข้องอะไรกับจักรพรรดิสวรรค์โบราณ ในโลกของเจ้าเรียกเขาว่าจักรพรรดิสวรรค์โบราณ ในยุคข้าเขาถูกเรียกว่าราชันสวรรค์โบราณ วิหกรุ่นแรกค่อยๆตอบคำพูดเขาไม่มีอารมณ์อะไรแอบแฝง ทว่าเมื่อเขากล่าวจบ เพลิงในฝ่ามือหวังหลินเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเปลวเพลิงเปลี่ยนกลายเป็นวิหกศักดิ์สิทธิ์ตัวยักษ์อย่างรวดเร็ว วิหกตัวนี้เก่าแก่มากและดูเหมือนมีชีวิตอยู่มานาน มันส่งเสียงร้องน่าขนลุกพร้อมกับพุ่งหาหวังหลิน ลมหายใจที่สิบเอ็ด หวังหลินเผยสายตาบ้าคลั่งอักขระสายฟ้ามีเปลวเพลิงขยายออกไป ขณะที่วิหกศักดิ์สิทธิ์เข้าใกล้หวังหลินยืนขึ้นและผลักขึ้นไปทันทีพริบตานั้นวิหกศักดิ์สิทธิ์โบราณจึงปะทะกับอักขระสายฟ้าและเกิดเสียงคำรามดังสนั่นกึกก้อง คลื่นกระแทกทรงพลังแพร่กระจายออกไปทุกทิศทาง ร่างหวังหลินสั่นเทาอย่างรุนแรงวิญญาณครึ่งหนึ่งระเบิดและสลายไป ร่างกายที่อยู่บนดาวมหาจักรพรรดิสั่นสะเทือนไปด้วย ร่างเขากระอักโลหิตและเซไปมาใบหน้าขาวซีดหมอกโลหิตจำนวนมากผุดออกจากร่างกายและเกิดการระเหย ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เซียนรอบด้านทั้งหมดตกตะลึง วิหกรุ่นที่สองหรี่สายตาพลางร้องคำรามและมาอยู่ข้างๆก้านธูปสวรรค์ส่งสัมผัสวิญญาณเข้าใส่บททดสอบสวรรค์ เมื่อสัมผัสวิญญาณเข้าไปเขาเอ่ยเสียงคำรามในบททดสอบสวรรค์ บรรพชนนี่มันหมายความว่าอะไรหรือว่าเขาไม่ใช่คนของเผ่าวิหกศักดิ์สิทธิ์เขาถูกคนอื่นสร้างขึ้นมาหรือ เจ้าออกไป น้ำเสียงพึมพำดังลั่นและเกิดเป็นพลังที่มองไม่เห็นร่อนลงใส่สัมผัสวิญญาณของวิหกรุ่นที่สอง บังคับให้เขาออกจากบททดสอบสวรรค์ ข้ามีแผนของตัวเอง ลมหายใจที่สิบสอง อักขระสายฟ้าพังทลายกลายเป็นเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนกลับคืนสู่ตาของหวังหลิน เปลวเพลิงจากวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่สองพังทลายและเขากระเด็นกลับไปหลายร้อยฟุต หวังหลินสะบัดแขนขวาและเปิดมิติเก็บของแสงสีแดงโลหิตกระพริบว่าปรากฏกระบี่โลหิต หวังหลินชี้ใส่ท้องฟ้าอย่างดุร้ายกระบี่โลหิตไล่ตามหลังวิหกศักดิ์สิทธิ์ทันทีเสี้ยวนาทีนี้หลังจากกระบี่โลหิตพุ่งออกไปหวังหลินใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและร้องตะโกน ในนามแห่งสายฟ้าสวรรค์จงควบแน่นสายฟ้าไร้ขอบเขตแห่งสวรรค์เพื่อเปิดแดนสายฟ้าโบราณ ลมหายใจที่สิบสาม น้ำเสียงเขาดังขึ้นจนกระทั่งสั่นสะเทือนสวรรค์หวังหลินสะบัดแขนใส่อากาศเบื้องหน้า โลกส่งเสียงดังสนั่นและเกิดการบิดเบี้ยวรอยแยกอวกาศขนาดยาวหมื่นฟุตเปิดออกเสียงคำรามมากมายดังกึกก้องออกมาจากรอยแยกและมีร่างมังกรสายฟ้าโบราณหลายตัวกำลังขยับอยู่ภายใน เปิดแดนสายฟ้าโบราณเป็นวิชาของหัวหน้าผู้อาวุโสแห่งเผ่าสายฟ้ากระจาย ทว่าหลังจากค้นวิญญาณหัวหน้าผู้อาวุโสและมีแก่นแท้สายฟ้า หวังหลินจึงสามารถใช้วิชาสายฟ้าอันทรงพลังยิ่งนี้ได้ มังกรสายฟ้าส่งเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวและกำลังออกมาจากรอยแยก ทว่าวินาทีนั้นเสียงวิหกรุ่นแรกดังกึกก้อง ผนึกวิหกศักดิ์สิทธิ์ผนึกน้ำเสียงไม่แยแสดังกึกก้อง วิหกศักดิ์สิทธิ์โบราณส่งเสียงซี่ซี่และพุ่งเข้าใส่รอยแยกขนาดหมื่นฟุต เปลวเพลิงพรั่งพรูและประทับใส่รอยแยก วิหกศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนกลายเป็นผนึกยักษ์และผนึกรอยแยกที่เปิดสู่แดนสายฟ้าโบราณ เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณดิ้นรนอยู่ข้างในเพื่อทะลวงออกมา แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถทำลายผนึกวิหกศักดิ์สิทธิ์ได้ ลมหายใจที่สิบสี่ ร่างหวังหลินสั่นเทาและสะบัดแขนโดยไม่ลังเล กระบี่โลหิตในท้องฟ้าเปลี่ยนทิศทางและพุ่งใส่รูปปั้นยักษ์เสี้ยววินาทีนี้รูปปั้นจึงพลันลืมตาขึ้นมา ดวงตาคู่นั้นไร้อารมณ์ใดๆกระบี่โลหิตถูกล้อมรอบด้วยพลังที่มองไม่เห็น มันถูกแช่แข็งอยู่นอกคิ้วของรูปปั้นและไม่สามารถขยับต่อไปได้ กระบี่เล่มนี้อยู่ในมือเจ้าเป็นครั้งแรกที่เกิดน้ำเสียงตกตะลึงขึ้นของวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรก บนดาวมหาจักรพรรดิสีหน้าวิหกรุ่นที่สองกำลังมืดมนแขนขวากระเด็นออกจากก้านธูปก้าวถอยหลังไปหลายก้าวและมองหวังหลินด้วยท่าทีซับซ้อนเขาไม่รู้ว่าทำไมบรรพชนถึงทำเช่นนี้ สิบสี่ลมหายใจจักรพรรดิน้อยทำได้สิบสี่ลมหายใจ สิบสี่ลมหายใจคือขีดจำกัดของเขาแล้ว เจ้าเห็นได้ว่าเลือดเนื้อเขาถูกทำลายไปเกือบหมดและโลหิตก็เกือบระเหยไปหมดด้วย ปรมาจารย์ซือโม่หรี่ดวงตาด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงเห็นท่าทีมืดมนของวิหกรุ่นที่สองได้เป็นธรรมดาในใจเกิดการเยาะเย้ย ดูเหมือนเกิดเหตุบังเอิญขึ้นไอ้เด็กสารเลวนี่ขึ้นขึ้นลงลงในบททดสอบไปหลายรอบตายไปในบททดสอบนี้ก็ดีช่วยข้าขจัดปัญหาไป ก้านธูปสวรรค์เผาไหม้ลงอย่างรุนแรงและรวดเร็วเหลืออยู่แค่ไม่กี่สิบฟุตเท่านั้น ในบททดสอบสวรรค์หลังจากผ่านไปได้สิบห้าลมหายใจฝ่ามือใต้หวังหลินสั่นเทาและเริ่มขยับฝ่ามือกำหมัดพร้อมกับเปลวเพลิงลุกโชน หวังหลินไม่มีแม้แต่โอกาสถามคำถามที่สามแรงกดดันจากห้านิ้วตกลงใส่ พลังลึกลับทุ่มลงมาทำให้หวังหลินไม่สามารถหนีไปไหนได้พอเห็นเช่นนั้นหวังหลินจึงร้องคำรามเกิดเสียงปะทุออกมาจากร่างกายห้านิ้วนั้นกดลงใส่แขนทั้งสองของเขา หวังหลินรู้สึกว่าทั้งร่างกำลังแตกสลาย หวังหลินมีท่าทีดุดันและร้องคำรามครึ่งท่อนล่างแตกสลายภายใต้พลังอันแข็งแกร่งนี้ สิบหกลมหายใจ สิบเจ็ดลมหายใจ สิบแปดลมหายใจ ร่างหวังหลินแตกสลายต่อไปเขามองไม่เห็นท้องฟ้าอีกแล้วเนื่องจากห้านิ้วบดบังจนมิด เมื่อหวังหลินมาถึงลมหายใจที่สิบเก้าจึงเกร็งแขนแน่น ทว่าขณะนั้นวิหกศักดิ์สิทธิ์ร้องออกมาเป็นครั้งแรกพร้อมกับเพลิงไร้ลักษณ์วิญญาณหวังหลินเปลี่ยนกลายเป็นวิหกศักดิ์สิทธิ์ วิหกรุ่นแรกเผยสายตาเป็นแสงประหลาด เขามองดูกำปั้นของตัวเองสายตามองค์ทะลุไปเห็นวิญญาณวิหกศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังดิ้นรนของหวังหลิน เพลิงก้าวสีกลางหน้าผากกระพริบวูบวาบเพลิงไร้ลักษณ์พุ่งเข้าหากำปั้นของตัวเองเพลิงไร้ลักษณ์นี้มองไม่เห็นแต่เมื่อมันเข้าไปในกำปั้นทั้งฝ่ามือจึงห่อหุ้มอยู่ในเปลวเพลิงข้าสามารถตัดสินได้ว่าเจ้าจะอยู่หรือตายเพียงแค่คิดแต่เจ้าก็ยังไม่บอกความจริงข้า แม้แต่ตอนนี้ข้ามองค์ทะลุความลับเจ้าตอนที่เจ้าอยู่ในเผ่ามังกรหุ้มเกราะข้าปล่อยเจ้ารอดไปเพราะข้าต้องการรู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าข้าแต่งตั้งให้เจ้ากลายเป็นจักรพรรดิน้อยเพื่อพาเจ้ามาที่นี่ข้าให้รุ่นที่สองปรากฏตัวเพื่อนำทางเจ้ามาที่บททดสอบแห่งนี้ ในที่สุดเจ้าก็มาที่นี่จงบอกข้ามาว่าเจ้าเป็นใครทำไมเจ้าถึงแอบอ้างว่าเป็นคนของเผ่าวิหกศักดิ์สิทธิ์พวกผู้เยาว์อาจจะไม่สามารถมองทะลุความลับของเจ้าได้แต่เจ้าไม่สามารถซ่อนสิ่งใดจากข้าได้ หลังจากกล่าวเช่นนั้นเพลิงมหึมาผุดขึ้นในดวงตาวิหกรุ่นแรกพร้อมกับจ้องมองหวังหลินกำลังดิ้นรนและสังเกตการท่าทีหวังหลินอย่างละเอียด หลังได้ยินเช่นนี้หวังหลินตกตะลึงไปชั่วขณะพลางดิ้นรนและหัวเราะอย่างโกรธเกรี้ยว ในเมื่อเจ้าไม่ยอมบอกความจริงข้าเช่นนั้นวิหกศักดิ์สิทธิ์จะมอบความตายให้เจ้า ดวงตาของวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกเผยแสงประหลาดพลางจ้องมองหวังหลินในกำปั้น หลังจากเอ่ยขึ้นมาเพลิงไร้ลักษณ์พุ่งเข้าหาใจกลางกำปั้นและเข้าสู่วิหกศักดิ์สิทธิ์ของหวังหลิน วินาทีที่เพลิงไร้ลักษณ์เข้าไปในวิหกศักดิ์สิทธิ์ของหวังหลินเขาได้เห็นภาพมากมายกระพริบผ่านได้ชัดเจนภาพเหล่านี้รวมถึงวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นห้าที่ทิ้งอักขระวิหกศักดิ์สิทธิ์ไว้บนตัวหวังหลิน เขาเห็นหวังหลินผ่านการตื่นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สาม วิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกไม่เพียงแค่มองผ่านความทรงจำพวกนี้ในคราเดียว แต่กลับมองซ้ำแล้วซ้ำเล่าสังเกตอย่างละเอียดหลายพันครั้งท้ายที่สุดก็ถอนหายใจลึกและแสงลึกลับในแววตาก็หายไปเผยเป็นร่องรอยความเมตตาที่หาได้ยากกำปั้นค่อยๆผ่อนลงอย่างช้าๆเจ้ายังยึดมั่นอยู่อีกหรือน้ำเสียงเขาไม่เย็นเยียบอีกแล้วตอนนี้แฝงความชื่นชม วิหกศักดิ์สิทธิ์ของหวังหลินจ้องมองบรรพชนรุ่นแรก ก่อนนี้เพราะข้าได้ทำผิดไปกับคนผู้หนึ่งและคิดว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ข้าต้องจบลงเช่นนี้ข้ากระทั่งไม่สามารถก้าวออกไปจากบททดสอบสวรรค์ได้ เจ้ากลับปรากฏตัวขึ้นมาและถึงแม้ลักษณะทั้งหมดของเจ้าจะตรงกับเผ่าพันธุ์แต่ข้าต้องระมัดระวังข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจ หวังหลินขบคิดเงียบๆพร้อมกับวิหกศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสร้างขึ้นค่อยๆสลายไป หวังหลินกลับมาเป็นรูปร่างมนุษย์และกล่าวขึ้นวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่สามน่ะหรือใช่แล้วหลังจากข้าค้นวิญญาณเขาก็ยังไม่สามารถหาข้อผิดพลาดอันใดได้ ไม่ว่าข้าจะสังเกตมากแค่ไหนก็ไม่เจอแม้แต่เบาะแสสักชิ้นจนท้ายที่สุดข้าก็พบว่าเขาถูกคนอื่นสร้างมา ในคำพูดของวิหกรุ่นแรกมีความเกลียดชังฝังลึกเจ้ามีห้าแก่นแท้แล้วแม้ทั้งห้าแก่นแท้จะเพิ่งสร้างขึ้นมา ปรากฏการณ์นี้หาได้ยากยิ่งแต่เส้นทางของเจ้ามันผิดวิหกรุ่นแรกกล่าวช้าๆแก่นแท้สายฟ้าของเจ้าก่อเกิดประตูดับสูญ แต่เจ้าไม่สามารถเปิดมันได้เจ้าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งไม่พอนั่นทั้งถูกและผิดเจ้าคิดว่าควรรอให้แก่นแท้เพลิงสมบูรณ์ก่อนแล้วจึงพยายามเปิดประตูดับสูญอีกครั้ง ในใจเจ้าแม้แต่ขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าก็ไม่มีค่าด้วยซ้ำเจ้าไม่ต้องการผ่านขั้นทะลวงสวรรค์ เจ้าต้องการตรงเข้าทำลายประตูดับสูญด้วยขั้นทลายสวรรค์สูงสุดถ้าเจ้าคิดว่าทำมันได้เจ้าก็ผิดแล้ว หวังหลินตกตะลึงแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปาก วิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกถอนหายใจและค่อยๆหลับตาเอ่ยน้ำเสียงดังกึกก้องในโลกเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมแขนมนุษย์ถึงมีห้านิ้วในยุคข้าก็มีห้าทะลวงสวรรค์เช่นกันเพียงแต่มันถูกเรียกว่าห้าทลายดัชนี การบ่มเพาะการฝึกเซียนโดยเนื้อแท้แล้วเจ้าและข้าก็กำลังบ่มเพาะฝ่ามือขั้นแรกคือฝ่ามือขั้นที่สองคือรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือก็คือกฎและทุกคนต่างมีรอยนิ้วมือต่างกัน ดังนั้นกฎแต่ละคนจึงต่างกันไปด้วย ห้าทลายดัชนีหรือห้าทะลวงสวรรค์ต่างก็เป็นนิ้วมือบนฝ่ามือเจ้า หากเจ้าต้องการปกคลุมผืนฟ้าด้วยฝ่ามือด้วยฝ่ามือเจ้า เจ้าต้องมีครบทั้งห้านิ้วหากเจ้าเข้าใจมันเจ้าก็จะเข้าใจ หากไม่เข้าใจก็ไม่มีโอกาสที่เจ้าจะทะลวงไปได้ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ทำได้เช่นกัน หวังหลินขมวดคิ้วคำพูดของวิหกรุ่นแรกดังกึกก้องในใจทำให้เขาเงียบลง ห้าทลายดัชนีคือกระบวนการรวบรวมพลังงานเพื่อทะลวงขั้น มีเพียงการบ่มเพาะจนถึงขีดจำกัดของขั้นที่สองเท่านั้น ถึงจะทำให้เจ้าหยิบยืมพลังอำนาจของแก่นแท้เพื่อทะลวงประตูดับสูญได้ในคราเดียว การบ่มเพาะของเจ้าปั่นป่วนเกินไปอันดับแรกร่างเจ้าคือเทพโบราณข้าไม่คิดว่าคนของเผ่าวิหกศักดิ์สิทธิ์ข้าจะกลายเป็นเทพโบราณไปได้ ในสายตาของวิหกรุ่นแรกมีแสงประหลาดพลางมองกระบี่โลหิตเบื้องหน้าข้าไม่รู้เรื่องการบ่มเพาะของเทพโบราณมากนักแต่ในยุคข้าพลังอำนาจของเหล่าเทพโบราณนั้นสั่นสะเทือนสวรรค์ ตอนนั้นแม้เย่โมแห่งเผ่าบัญชาโบราณจะไม่แข็งแกร่งเท่าราชันสวรรค์โบราณ ราชันยังหวาดกลัวเขาเลย บัญชาโบราณหวังหลินตกตะลึงพลางมองวิหกรุ่นแรกไปด้วย เนื่องด้วยสัญญาของข้าเมื่อตอนนั้นข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้มากกว่านี้ ดังนั้นอย่าถามข้าอีกหากเจ้ามีโอกาสเจ้าจะเจอคำตอบที่สูญหายไปในกาลเวลาท่าทีของรุ่นแรกดูเหมือนหดหู่ลง หากเจ้าแค่บ่มเพาะร่างเทพโบราณและใช้พลังอำนาจของเจ้าเป็นเต๋ามันก็คงเปิดประตูดับสูญได้ง่ายขึ้น แต่แก่นแท้ที่มีอยู่ในร่างเจ้ามันเป็นห้าแก่นแท้ ดังนั้นหากเจ้าต้องการเข้าสู่ขั้นที่สามมันจะยากยิ่งกว่าเดิม ยิ่งเจ้ามีแก่นแท้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น เว้นแต่เจ้าจะยกเลิกแก่นแท้และเข้าสู่ขั้นที่สามในฐานะเทพโบราณ หรือเจ้าจะยกเลิกร่างเทพโบราณและใช้สี่แก่นแท้เข้าสู่ขั้นที่สามด้วยแก่นแท้ที่สมบูรณ์หนึ่งอย่าง หวังหลินขบคิดเงียบๆ ขั้นที่สามจำเป็นต้องใช้แก่นแท้ที่สมบูรณ์หนึ่งอย่าง เมื่อนั้นด้วยการใช้เพลิงนรการช่วยเหลือและกลืนกินจิตวิญญาณเต๋าถึงจะมีโอกาสเข้าสู่ขั้นที่สาม แต่ข้าไม่เจอกลิ่นอายเพลิงนรการจากเจ้าเลย เจ้าเดินบนเส้นทางที่ยากยิ่งช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรุ่นที่สองและสี่ ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถช่วยเจ้าได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้ามีตัวเลือกและข้าอยากให้เจ้าคิดอย่างถี่ถ้วน หวังหลินเอ่ยขึ้นอย่างสงบนิ่ง ตัวเลือกอะไร และทิ้งร่างเทพโบราณและทิ้งแก่นแท้สายฟ้าที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แต่ก็ยังมีข้อบกพร่อง และละทิ้งแก่นแท้ทั้งหมดของเจ้าให้เหลือเพียงแก่นแท้เพลิง อยู่ในบททดสอบสวรรค์จากนั้นข้าจะช่วยเจ้าบรรลุขั้นที่สามภายในร้อยปี ตั้งแต่นั้นต่อไปเจ้าจะมีแค่หนึ่งแก่นแท้ เพลิงแห่งวิหกศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเจ้าบรรลุขั้นที่สามข้าจะสอนเพลิงไร้ขอบเขตวิหกศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้า เจ้าจะบ่มเพาะอย่างสงบที่นี่พร้อมกับวิหกรุ่นสองและสี่รอจนกว่าข้าจะทะลวงผนึกได้สำเร็จ จากนั้นข้าจะพาเจ้าทั้งสามออกไปจากที่นี่ วิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกเอ่ยอย่างช้าๆ ออกไปจากที่นี่ หวังหลินดวงตาส่องสว่างรู้สึกเหมือนมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ในคำพูดนี้ ออกไปจากที่นี่ วิหกศักดิ์สิทธิ์เผยดวงตาหวนรำลึกพลางเอ่ยขึ้นเบาๆ กลับไปสู่โลกที่ข้าจากมา ความคิดหวังหลินสั่นเทาและกำลังจะเอ่ย อย่าถามข้าบอกไม่ได้ หากข้าพูดออกไปข้าจะตาย พวกมันต้องการต่อสู้ พวกมันต้องการขโมย แต่ข้าเหนื่อยข้าไม่อยากเข้าร่วมข้าแค่ต้องการกลับบ้าน วิหกรุ่นแรกเอ่ยเสียงเหน็ดเหนื่อย ข้าจะให้เวลาเจ้าคิดข้าหวังว่าเจ้าจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน วิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกถอนหายใจ ลมหายใจหวังหลินไม่สม่ำเสมอเล็กน้อยและดิ้นรน คำพูดของวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกช่างเย้ายวนยิ่งกว่าข้อเสนอของปรมาจารย์เต๋าความฝัน ปรมาจารย์เต๋าความฝันไม่ใช่คนของเผ่าวิหกศักดิ์สิทธิ์ ในใจหวังหลินเอ็นเอียงมาทางวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรก หวังหลินลังเลและถามขึ้น หากข้าละทิ้งร่างเทพโบราณและแก่นแท้อื่นๆ เมื่อข้าบรรลุขั้นที่สามข้าสามารถกลับมาบ่มเพาะแก่นแท้ได้ไหม เจ้าทำได้แน่ เหล่าเซียนขั้นที่สามบ่มเพาะแก่นแท้เช่นกันและยิ่งมีแก่นแท้มากขึ้นก็ยิ่งมีความเข้าใจลึกล้ำ การบ่มเพาะก็เพิ่มขึ้นด้วยแต่แก่นแท้ใหม่จะไม่มีวันบรรลุความสมบูรณ์ที่แท้จริงและจะหยุดที่ขั้นสามเส้นทางนี้ไม่มีอันตรายสำหรับเจ้า เป็นเส้นทางที่สงบสุขที่จะทำให้เจ้ารักษาความหลงไหลเอาไว้ได้ ข้าเองก็เผชิญกับเพลิงแห่งความหลงไหลและรู้ว่ามันสำคัญกับคนเช่นเราแค่ไหน วิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกมองหวังหลินราวกับมองดูตัวเองและถอนหายใจ ความคิดหวังหลินสั่นเทาลมหายใจไม่มั่นคง เบื้องหน้าเขาเป็นตัวเลือกที่เริ่มเอ็นเอียงมีเสียงที่เต็มไปด้วยความอ่อนเพลียจาก สองพัน ปีอยู่ในใจ ด้วยโอกาสชีวิตอันเงียบสงบมีเสียงแฝงความตื่นเต้นที่กระซิบเขาอย่างต่อเนื่อง พักอยู่นี่พักอยู่ที่นี่เจ้าไม่ต้องเจอกับการนองเลือดเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องชีวิตและความตายพักอยู่ที่นี่บรรลุขั้นที่สามในร้อยปีแม้จะล้มเลิกแก่นแท้ทั้งหมดและร่างเทพโบราณ หลังบรรลุขั้นที่สามไปยังสามารถบ่มเพาะใหม่ได้แม้จะไม่อาจสมบูรณ์แบบแต่การบรรลุขั้นที่สามถือว่าคุ้มค่าถึงมันจะไม่สามารถก้าวหน้าได้อีกเลยก็ตามพักอยู่ที่นี่เจ้าไม่เหนื่อยกับการบ่มเพาะในเวลา สองพัน ปีหรืออย่างไร เดินบนเส้นทางแห่งชีวิตและความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ้ายังไม่กลัวใช่หรือไม่พักอยู่ที่นี่พักอยู่ที่นี่การดิ้นรนของหวังหลินรุนแรงขึ้นลมหายใจกระชั้นชิดช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้เหมือนนานเป็นพันปี หลังจากผ่านไปสักพักหวังหลินจึงมองวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกเอ่ยน้ำเสียงแหบเล็กน้อย บรรพชนพาไปได้แค่เราสามคนหรือข้านำคนไปเพิ่มได้ไหมผู้น้อยมีสหายที่ไม่สามารถทิ้งไว้เบื้องหลังได้ วิหกรุ่นแรกขบคิดชั่วขณะต่อมาจึงเอ่ยเสียงดังกึกก้อง การพาพวกเจ้าไปสามคนคือขีดจำกัดของข้าแล้วช่างมันเถอะ เมื่อวันที่จะไปมาถึงข้าให้เจ้าได้เพิ่มอีกหนึ่งที่หากมีคนมากขึ้นข้ากลัวว่าจะไม่สามารถกลับไปได้ หนึ่งที่ภาพลี่มู่หวานปรากฏในสายตาหวังหลินจากนั้นซือถูหนานฉิงชุ่ยและโจลี่ หลี่เฉียนเหมยก็ผุดขึ้นมาร่างหลายคนที่เขาเจอมาตลอด สองพัน ปีได้ทำให้หวังหลินเกิดการตัดสินใจ ตอนนี้เจ้าจงบอกข้าว่าเจ้าเลือกอะไรคำพูดของวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกดังเข้าสู่จิตใจหวังหลินคลื่นมหาศาลก่อเกิดในใจหวังหลินตัวเลือกนี้ทำให้เขาดิ้นรนและลังเลชั่วขณะต่อมาหวังหลินยื่นมือออกไปเปิดรอยแยกมิติเก็บของ โลงศพหนึ่งค่อยๆลอยออกมาลี่มู่หวานกำลังหลับไหลอยู่ในโลงศพอย่างสงบนิ่งผู้อาวุโสชุบชีวิตนางได้หรือไม่หวังหลินมองขึ้นด้วยสายตาแดงก่ำการตัดสินใจเลือกนี้เป็นเสมือนการต่อสู้อันโหดร้ายสำหรับเขาเสียงถอนหายใจยาวดังกึกก้องพร้อมกับคำพูดของวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกข้าเห็นโลงศพตอนที่เจ้าเปิดมิติเก็บของก่อนหน้านี้แล้วนางต้องเป็นความหลงไหลของเจ้า โลงศพถูกสร้างขึ้นด้วยผู้เยาว์ ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนแต่ข้าสัมผัสผลลัพธ์ของโลงศพนี้ได้อายุขัยของนางสิ้นสุด วิญญาณแรกกำเนิดได้รับบาดเจ็บและนางก็ตาย จากนั้นเจ้าเก็บวิญญาณของนางไว้ในโลงศพเพื่อสร้างกายเนื้อแต่วิญญาณของนางแตกสลายไปแล้ว ร่างหวังหลินสั่นเทาพลางจ้องมองลี่มู่หวานในโลงศพ โลงศพนี้ประหลาดยิ่งมันทำให้วิญญาณที่แตกสลายไปแล้วหยุดลงชั่วขณะหากเจ้าหาวิธีที่ถูกต้องในการควบคุมได้เจ้าก็จะสามารถค้นหาเศษวิญญาณที่แตกสลายของนางได้ทีละชิ้น แต่ถึงแม้เจ้าจะหาเศษวิญญาณของนางเจอทั้งหมดข้าก็ไม่สามารถชุบชีวิตนางได้ จิตใจหวังหลินเต็มไปด้วยความสิ้นหวังสายตามืดหม่นจ้องมองโลงศพราวกับจิตใจได้ขาดสะบั้น เกิดความเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย วิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกขบคิดเล็กน้อยอย่างไรตามข้าไม่สามารถทำได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นทำไม่ได้ ในบ้านเกิดข้ามีสามคนที่สามารถซ่อมแซมวิญญาณนางและชุบชีวิตขึ้นมาได้ เพียงแต่ทั้งสามคนนั้นมีสถานะสูงส่งยิ่งข้าไม่สามารถให้พวกเขาช่วยได้ แต่เจ้าสบายใจได้ข้าจะทำให้ดีที่สุด หวังหลินไม่ได้มองขึ้นไปเขาค่อยๆถอนสายตาจากโลงศพแขนขวาสัมผัสเข้ากับฝาโลงและเก็บกลับไปในมิติเก็บของ บรรพชนสามคนที่พูดถึงช่างไกลตัวจากผู้น้อยนักสามคนที่ทำได้ขอเดาว่าเนื่องจากระดับบ่มเพาะลึกล้ำเกินหยั่งถึง หวังหลินยกแขนขึ้นมาและมองดูรูปปั้นของวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรก แม้สายตายังคงแดงก่ำแต่ไม่มีความดิ้นรนอะไรอีกแล้วมันเต็มไปด้วยความชัดเจนและมุ่งมั่นผู้น้อยก็ต้องการมีชีวิตที่สงบสุขเช่นกันข้าเหนื่อยต่อสถานการณ์ความเป็นความตายและแผนการในโลกแห่งเซียนเต็มทีแล้วข้าอยากอยู่ที่นี่จนแก่แม้นั่นจะหมายถึงระดับบ่มเพาะหยุดอยู่ที่ขั้นสามแล้วอย่างไรเล่า ดวงตาหวังหลินเจิดจ้าและกล่าวต่อไป เพียงแต่ผู้น้อยไม่สามารถทำได้การขอให้คนอื่นช่วยเป็นเรื่องที่ไว้ใจไม่ได้ข้าไม่ชอบให้คนอื่นควบคุมชะตาของข้าข้าอาจจะดีไม่พอที่จะขอให้คนอื่นช่วยในเมื่อพวกเขาสามารถบ่มเพาะได้ถึงระดับนั้นข้าหวังหลินก็สามารถทำได้เช่นกันข้าสามารถทำได้เช่นกันแม้คำพูดนี้จะไม่ดังแต่หลังจากกล่าวออกไป ราวกับพลังที่มิอาจอธิบายได้พรั่งพรูเข้าไปในร่างหวังหลินทำให้เขาเกิดแรงกดดันน่าตกตะลึงคำพูดนี้ดูเหมือนดังกึกก้องอยู่ในโลกแม้กระทั่งวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกยังหรี่ตาแคบข้าไม่สามารถละทิ้งร่างเทพโบราณไปได้ข้าไม่สามารถละทิ้งแก่นแท้อีกสี่อย่างของข้าไปได้ แม้เส้นทางนี้จะยากเย็นแสนเข็ญข้าต้องเดินต่อไปข้าไม่อาจยอมให้การบ่มเพาะของข้าต้องหยุดหวังหลินโค้งต่อวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในอากาศผู้น้อยขอยกย่องความเมตตาอันดีของบรรพชนไม่ว่าจะเป็นห้าทะลวงสวรรค์หรือห้าทลายดัชนีทั้งหมดคือสิ่งที่เหล่าเซียนจำเป็นต้องเข้าใจในฐานะสิ่งจำเป็นต่อการทะลวงประตูดับสูญเช่นนั้นทำไมผู้น้อยถึงไม่หาเส้นทางของตัวเอง วิธีที่พิเศษสำหรับข้าบรรพชนกล่าวว่าข้าจำเป็นต้องมีห้าดัชนีเพื่อปกคลุมท้องฟ้า แต่ผู้น้อยไม่ต้องการทะลวงผ่านห้าทะลวงสวรรค์ร่างเทพโบราณของข้าคือฝ่ามือแก่นแท้ทั้งห้าของข้าคือนิ้วมือ ห้าทะลวงสวรรค์ห้าทลายดัชนีห้าแก่นแท้พวกมันมีชื่อเรียกต่างกันแต่ความหมายล้วนเหมือนกันข้าทำหนึ่งแก่นแท้สมบูรณ์ไปแล้วนั่นหมายถึงทะลวงสวรรค์แรกเมื่อห้าแก่นแท้ของข้าสมบูรณ์ข้าจะเป็นเหมือนเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าข้าจะทะลวงเปิดประตูดับสูญและสร้างเส้นทางของตัวเอง